สำหรับการบรรยายสรุปหน่วยที่ 7 เรื่อง ภาษาในวิถีชีวิตและสังคมไทย จากอาจารย์วสันต์รัตนโภคาค่ะ ท่านได้บรรยายสรุปดังนี้ค่ะ
หน่วยที่ 7 ภาษาในวิถีชีวิตและสังคมไทย ในหน่วยนี้แบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 ตอน คือตอนที่ 7.1 ความรู้ทั่วไปเรื่องภาษา ตอนที่ 7.2 ข้อพินิจเกี่ยวแก่ภาษา ตอนที่ 7.3 ภาษากับสังคม และตอนที่ 7.4 ภาษาไทยในสังคมไทย สำหรับในตอนที่ 7.1 ความรู้ทั่วไปเรื่องภาษา แบ่งออกเป็น 3 เรื่อง ซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปดังนี้ เรื่องที่ 1 ความหมายของภาษา ภาษาหมายถึง ระบบการสื่อสารยังมีความหมายของมนุษย์ โดยทั่วไปภาษาหมายถึงระบบการสื่อสารด้วยเสียงเป็นสำคัญ ทั้งนี้เพราะในบางภาษายังอาจไม่มีตัวอักษรใช้กำกับเสียง การศึกษาเรื่องภาษาจึงเน้นที่เรื่องเสียงมากกว่าเรื่องของตัวอักษร เสียงที่ใช้ในภาษาเป็นเสียงชุดหนึ่งที่มีความหมาย เรียกว่าระบบเสียงของภาษา โดยระบบเสียงของภาษาจะเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าหน่วยเสียง ซึ่งหน่วยเสียงในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกัน 3 หน่วยเสียง คือหน่วยเสียงพยัญชนะ หน่วยเสียงสระ และหน่วยเสียงวรรณยุกต์ เมื่อประกอบหลายหน่วยเสียงเข้าด้วยกันจะกลายเป็นพยางค์ หรืออาจกลายเป็นคำก็ได้ ถ้าหากประกอบกันแล้วมีความหมาย เช่นคำว่ามา เป็นคำพยางค์เดียวที่มีความหมายสมบูรณ์ เกิดจากการผสมกันของ3หน่วยเสียง คือหน่วยเสียง เมผสมกับหน่วยเสียงสระอา และหน่วยเสียงวรรณยุกต์สามัญ ในขณะที่คำว่ามะม่วง เป็นคำที่มี2พยางค์ และคำว่ากระดังงา เป็นคำที่มี3พยางค์เป็นต้น เมื่อประกอบหลายคำเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็นประโยค เช่น ฉันรักเธอ เกิดจากการประกอบกันของคำว่า ฉัน คำว่ารัก และคำว่าเธอเป็นต้น และเมื่อประกอบหลายประโยคเข้าด้วยกัน ก็จะกลายเป็นย่อหน้า หรือในทางวิชาการจะเรียกว่าอนุเฉทเป็นต้น มนุษย์ใช้ภาษาในการสื่อสาร ถ่ายทอดอารมณ์ ความคิด ตลอดจนความรู้ต่างๆ จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่งทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมขึ้นมา เรื่องที่ 2 ความสำคัญของภาษา ภาษาเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปตามสังคม เราจึงอาจศึกษาสังคมผ่านทางภาษาได้ ดังจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมีคำศัพท์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เช่น คอมพิวเตอร์ CD VCD DVD เว็บไซต์ มอเตอร์ แบตเตอรี่ หรือแก๊สโซฮอล์เป็นต้น สังคมใดมีระบบการสื่อสารที่ดี ก็จะเกิดความสืบเนื่องทางความคิด เพราะรู้จักใช้ภาษาในการบันทึกและถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆมิให้สูญหายไป จนทำให้เกิดวัฒนธรรมของสังคมมนุษย์ขึ้นในที่สุด ส่วนในการศึกษาประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์จะแบ่งยุคสมัยของอารยธรรมมนุษย์ เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคสมัยประวัติศาสตร์จากตัวอักษร เช่น สมัยประวัติศาสตร์ของไทยเริ่มนับตั้งแต่เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช 1826 เป็นต้น เรื่องที่ 3 การศึกษาภาษา การศึกษาด้านภาษานั้นมีแนวทางการศึกษาหลายแนวทางที่สำคัญคือ 1. การศึกษาไวยากรณ์หรือหลักภาษา เป็นการศึกษาเพื่อให้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ การสะกดคำ การใช้คำและสำนวนที่ถูกต้อง การเรียบเรียงประโยค การสนทนาต่างๆ เป็นต้น 2. การศึกษาแนวภาษาศาสตร์ เป็นการศึกษาวิเคราะห์ภาษาในแง่มุมต่างๆ เช่น วิชาสัทศาสตร์ เป็นวิชาที่ว่าด้วยลักษณะการออกเสียงในภาษาต่างๆ วากยสัมพันธ์ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะโครงสร้างของประโยค อรรถศาสตร์ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับความหมายของคำ และวิชานิรุกติศาสตร์ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับประวัติที่มาของคำต่างๆ นอกจากนี้เรายังอาจศึกษาความเปลี่ยนแปลงของภาษาในยุคสมัยต่างๆ การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับวัฒนธรรม และการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับสังคมเป็นต้น ตอนที่ 7.2 ข้อพินิจเกี่ยวแก่ภาษาไทย สำหรับในตอนนี้ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น2เรื่อง ซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปดังนี้ เรื่องที่ 1 ลักษณะสำคัญของภาษาไทย ภาษาไทยมีทั้งลักษณะที่ปรากฏร่วมกับภาษาอื่น และมีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง เช่นในเรื่องของเสียง คำ การสร้างคำ ชนิดและหน้าที่ของคำ ตลอดจนการเรียงประโยคดังนี้ ระบบเสียง ภาษาไทยมี3ระบบเสียง คือ เสียงแท้หรือเสียงสระ เสียงแปรหรือเสียงพยัญชนะ และเสียงดนตรีหรือเสียงวรรณยุกต์ เสียงสระในภาษาไทยมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากหลายภาษา คือเราสามารถแยกความหมายของคำได้จากการออกเสียงสระสั้นยาว เช่นคำว่า กะ กา ดุ ดู มิ มี เป็นต้น ในขณะที่บางภาษา เช่นในภาษาอังกฤษไม่สามารถทำได้ เสียงพยัญชนะในภาษาไทยก็มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากหลายภาษาเช่นกัน คือสามารถแยกความหมายของคำได้จากเสียงมีลมและเสียงที่ไม่มีลม เช่นคำว่า ปา และพา กาด กับขาด โต และโท เป็นต้น ในขณะที่บางภาษา เช่นในภาษาอังกฤษก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอยู่ 5 หน่วยเสียง คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวา เสียงวรรณยุกต์ของไทยมีลักษณะเด่นที่เราสามารถเพิ่มคำได้จากการใส่เสียงวรรณยุกต์ เช่นคำว่า ปา ป่า ป้า เสือ เสือ เสื้อ เป็นต้น นอกจากนี้บางคำอาจมีรูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกับเสียง เช่นคำว่าน้ำ มีรูปวรรณยุกต์โท แต่มีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงตรีเป็นต้น เรื่องของระบบคำ ภาษาไทยจัดอยู่ในกลุ่มภาษาคำโดด และมีวิธีการสร้างคำได้หลายวิธีการ เช่น การผสมคำ การผสมคำเป็นการนำคำที่มีความหมายตั้งแต่สองคำมารวมกัน เพื่อให้เกิดความหมายใหม่ เช่น นำคำว่าแม่มารวมกับคำว่าน้ำ เกิดกลายเป็นคำว่าแม่น้ำ หรือการนำคำว่าดินสอมารวมกับคำว่าสี กลายเป็นคำว่าดินสอสีเป็นต้น การซ้อนคำ การซ้อนคำเป็นการนำคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันมารวมกัน เพื่อให้เกิดภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เช่นคำว่า บ้านเรือน หนาวเย็น ข้าวปลาอาหาร ครูบาอาจารย์เป็นต้น การซ้ำคำ การซ้ำคำเป็นการนำคำที่สะกดเหมือนกัน มาผสมรวมกันเพื่อเกิดความหมายใหม่ เช่นคำว่ากล้วยกล้วย จะมีความหมายว่าง่าย งูงูปลาปลา หมายถึงไม่ค่อยรู้เรื่อง นอกจากนี้เรายังอาจใช้ในการเน้นคำเพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจนขึ้น เช่น สูงสูง ขาวขาว ร้อนร้อน เป็นต้น การสร้างคำแบบภาษาบาลีสันสกฤต คือการสมาสคำ ทั้งการสมาสคำ เช่นคำว่า โทรศัพท์ โทรทัศน์ อุตสาหกรรม วิศวกร และการสนธิคำ เช่นคำว่า จราจร จลาจล สุโขทัย และสังคมเป็นต้น ชนิดของคำ เมื่อประกอบกันขึ้นเป็นประโยค ต้องพิจารณาหน้าที่ของคำเป็นหลัก โดยจำแนกด้วยตำแหน่งของคำในประโยคเป็นสำคัญ ลักษณะเด่นของคำในภาษาไทยคือ การที่ไม่มีกาล ไม่มีเพศ ไม่มีพจน์ ไม่มีวาจก และไม่มีมาลา เหมือนอย่างในบางภาษา เช่นในภาษาอังกฤษ กาลในภาษาไทยนั้นจะมีการบ่งบอกไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วในประโยคทำให้ภาษาไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปกริยาเหมือนอย่างภาษาอังกฤษ เช่นในประโยคสมชายเคยอาศัยอยู่ที่นั่น คำว่าเคยเป็นคำที่แสดงถึงเหตุการณ์ในอดีตอยู่แล้ว ผู้ฟังจะเข้าใจได้ในทันทีว่าปัจจุบันสมชายไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นแล้ว แต่หากเป็นภาษาอังกฤษประโยคดังกล่าวจะต้องเปลี่ยนรูปกริยาเป็นกริยาช่องสองที่แสดงความเป็นอดีตกาลตามหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษเป็นต้น เรื่องที่2ภาษาไทยในแง่มุมต่างๆ ในเรื่องนี้มีคำสำคัญ4คำคือคำว่าภาษากลางภาษาราชการภาษามาตรฐานและภาษาถิ่น เมื่อกล่าวในภาพรวมแล้วภาษากลางภาษาราชการและภาษามาตรฐานมีความแตกต่างกันไม่มากนัก กล่าวคือภาษากลางเป็นภาษาที่ใช้ในการปกครองใช้ในเอกสารทางราชการและใช้ในงานสื่อสารมวลชน ทั้งนี้เพื่อให้คนในสังคมนั้นเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ภาษากลางจึงอาจเรียกได้อย่างหนึ่งว่าภาษาราชการ และเมื่อภาษากลางเป็นภาษาที่ทำให้คนในสังคมเกิดความเข้าใจตรงกันแล้ว ภาษากลางจึงต้องมีระบบกฎเกณฑ์ในการใช้ภาษาที่เป็นแบบแผน ทำให้ภาษากลางมีลักษณะที่เป็นภาษามาตรฐานอีกด้วย หากมีการใช้ภาษาผิดแผกไปจากภาษามาตรฐานภาษานั้นอาจกลายเป็นภาษาวิบัติได้ในที่สุด ส่วนภาษาถิ่นนั้นเป็นคำที่ใช้เรียกภาษาที่ใช้ในตามท้องถิ่นต่างๆของประเทศเช่นภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นกลางและภาษาถิ่นใต้เป็นต้น ภาษาราชการของไทยแท้ที่จริงแล้วก็นับเป็นภาษาถิ่นแขนงหนึ่งเรียกว่าภาษาถิ่นกลางแบบกรุงเทพ ซึ่งก็มีสำเนียงผิดแผกไปจากภาษาถิ่น ภาคกลางแขนงอื่นๆ ภาษาถิ่นจะรักษาถ้อยคำสำนวนเก่าไว้ได้มากกว่าภาษากลาง จึงเป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษาภาษาเชิงประวัติ นอกจากนี้การศึกษาภาษาถิ่นจะทำให้ผู้ศึกษาเห็นความคิดวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นบ้านอันเป็นสมบัติทางปัญญาอันล้ำค่าของชาติไทยได้อีกด้วย ตอนที่ 7.3 ภาษากับสังคม สำหรับในตอนนี้แบ่งเนื้อหาออกเป็น3เรื่องซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปดังนี้ เรื่องที่1สังคมภาษา ภาษาทำให้สังคมมนุษย์มีความซับซ้อนมากกว่าสังคมของสัตว์ ทั้งนี้เพราะภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเรื่องราวตลอดจนความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ มนุษย์ยังใช้ภาษาเพื่อเรียนรู้บอกกล่าวและสืบทอดความคิดที่ลึกซึ้งจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง นอกจากนี้ภาษายังแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่ทรงคุณค่า และสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและศาสนาในสังคมต่างๆอีกด้วย ดังนั้นการทำความเข้าใจสังคมต่างๆจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ภาษาของสังคมนั้นๆ จึงอาจกล่าวได้ว่าสังคมมนุษย์เป็นสังคมแห่งภาษา เรื่องที่2ภาษาสังคม ภาษาที่ใช้ในสังคมย่อมมีความแตกต่างกันไป เพราะคนในสังคมแต่ละคนใช้ภาษาไม่เหมือนกัน โดยอาจแตกต่างตามเพศ วัย การศึกษา ชนชั้นทางสังคม ตลอดจนถิ่นที่อยู่อาศัย ในบางครั้งก็อาจก่อให้เกิดปัญหาต่างๆได้ เช่น ผู้ใหญ่อาจไม่เข้าใจคำศัพท์แสลงของเด็กวัยรุ่น คนที่มีการศึกษาน้อยอาจจะไม่เข้าใจศัพท์เทคนิคหรือคำศัพท์เฉพาะกลุ่มต่างๆ เช่นคำศัพท์ในวงการแพทย์ คำศัพท์ในวงการเงิน และวงการธนาคารเป็นต้น หรือการที่คนในท้องถิ่นหนึ่งอาจไม่เข้าใจภาษาของคนในอีกท้องถิ่นหนึ่งเป็นต้น เรื่องที่ 3 ภาษาศาสตร์สังคม ภาษาศาสตร์สังคมคือการศึกษาวิเคราะห์ภาษาในแง่ของสังคม หรือในแง่ที่มีความสัมพันธ์กับสังคม ซึ่งมีแนวทางการศึกษาหลากหลายแนวทาง ในที่นี้จะขอกล่าวถึงเพียง2สาขาคือ 1. ภาษาศาสตร์สังคมแนวบรรยาย เป็นการศึกษาว่า ภาษานั้นๆ มีการใช้ในสังคมนั้นอย่างไร ใช้ภาษาในลักษณะใด หรือมีพฤติกรรมต่อภาษานั้นๆอย่างไร 2. ภาษาศาสตร์สังคมเชิงพลวัตเป็นการศึกษาเหตุผลของความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมทางภาษาในสังคมหนึ่งๆในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีแนวทางการศึกษาภาษาศาสตร์สังคมในเชิงประวัติอีกด้วย ซึ่งเป็นการศึกษาเพื่อแสดงให้เห็นว่าสังคมต่างยุคต่างสมัยกันย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกัน คำบางคำยุคสมัยหนึ่งอาจเป็นคำธรรมดาสามัญแต่ในปัจจุบันกลายความหมายไปในแง่ลบเช่นคำว่าชู้ในสมัยก่อนก็เป็นคำธรรมดาทั่วไป แต่ในปัจจุบันกลับกลายเป็นคำที่มีความหมายในแง่ลบ ในขณะที่คำว่าโกหก ในสมัยก่อนเป็นคำที่รุนแรงมากแต่ในปัจจุบันก็เป็นเพียงแค่คำธรรมดาสามัญคำหนึ่ง การศึกษาภาษาเชิงประวัติยังอาจใช้ในการสันนิษฐานว่าสังคมในสมัยนั้นๆมีลักษณะเป็นอย่างไรได้อีกด้วย สำหรับในตอนสุดท้ายคือตอนที่ 7.4 ภาษาไทยในสังคมไทยมีการแบ่งเนื้อหาเป็น5เรื่องซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปดังนี้ เรื่องที่ 1 ระดับภาษา สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความแตกต่างทางชนชั้น ทำให้เกิดระดับของภาษาขึ้นในสังคมไทย เช่นในการสื่อสารกับบุคคลที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่า ก็ย่อมต้องใช้ภาษาที่สุภาพมากกว่าการสื่อสารกับบุคคลในระดับเดียวกัน เช่น หากมีความจำเป็นต้องสนทนากับอาจารย์ หรือผู้บังคับบัญชา ก็ควรใช้ภาษาที่สุภาพ มีการลงท้ายคำ เช่นครับ ค่ะ เพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพต่อบุคคลนั้นๆ ลักษณะเด่นของภาษาไทยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระดับของภาษา คือคำราชาศัพท์และคำสุภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน เพราะมีหลายระดับในการใช้ เราควรเลือกใช้คำศัพท์ให้เหมาะสมแก่ฐานันดรศักดิ์ของบุคคลนั้นๆ เช่นในคำว่าตาย มีระดับการใช้ที่แตกต่างกันออกไป กล่าวคือ หากเป็นระดับพระเจ้าแผ่นดินต้องใช้คำว่าสวรรคต เช่น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2453 หากเป็นระดับพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงต้องใช้คำว่าสิ้นพระชนม์ เช่น สมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สิ้นพระชนม์เมื่อต้นเดือนมกราคม พุทธศักราช 2551 ณ โรงพยาบาลศิริราช หากเป็นระดับนายกรัฐมนตรีต้องใช้คำว่าถึงแก่อสัญกรรม เช่น นายสมัครสุนทรเวช อดีตนายกรัฐมนตรี ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2552 หากเป็นข้าราชการชั้นสูงต้องใช้คำว่าถึงแก่อนิจกรรม เช่น อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการถึงแก่อนิจกรรมแล้วเมื่อวานนี้ หากเป็นพระภิกษุสงฆ์ต้องใช้คำว่าถึงแก่มรณกรรม และหากเป็นประชาชนธรรมดาควรใช้คำว่าถึงแก่กรรมถึงจะเหมาะสมเป็นต้น คำราชาศัพท์และคำสุภาพนี้สามารถสะท้อนให้เห็นถึงการใช้ภาษาเพื่อแสดงความถ่อมตนของคนไทยได้เป็นอย่างดี เรื่องที่2ภาษาเฉพาะกลุ่ม ภาษาเฉพาะกลุ่มเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในกลุ่มบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเดียวกัน เพื่อที่จะได้สื่อสารได้ชัดเจนและรวดเร็วขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคำทับศัพท์หรือคำศัพท์สำนวนที่แปลมาจากภาษาอังกฤษ เช่น คำว่า dunk rebound block assist เป็นคำศัพท์เฉพาะในวงการบาสเกตบอล คำว่า bogey hole in one par birdie เป็นคำศัพท์เฉพาะในวงการกีฬากอล์ฟ allusion ชอง satire เป็นคำศัพท์เฉพาะในวงการภาษาและวรรณคดีไทยเป็นต้น เรื่องที่ 3 การเปลี่ยนแปลงของภาษา เมื่อสังคมมีความเปลี่ยนแปลงไป ภาษาก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ภาษาย่อมมีเกิดมีตายเช่นเดียวกันกับมนุษย์ สังคมไทยแต่เดิมเป็นสังคมเกษตรกรรมจึงมีคำศัพท์สำนวนเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศหรือการเพาะปลูกอยู่มากเช่นในน้ำมีปลาในนามีข้าวข้าวนอกนาข้าวเหลือเกลืออิ่มเป็นต้น ต่อมาเมื่อสังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปเป็นสังคมเมืองถ้อยคำสำนวนก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ทั้งเจริญงอกงามขึ้นและเสื่อมถอยลงไป เกิดการยืมคำศัพท์ภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษามากขึ้นทั้งการยืมศัพท์ทับศัพท์และบัญญัติศัพท์ เช่นคำว่าคอมพิวเตอร์รถแท็กซี่รถบัสแบงก์แอร์เป็นต้น เรื่องที่ 4 การอ่านออกเขียนได้การอ่านออกเขียนได้ เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เกิดความเจริญขึ้นในสังคม ในอดีตการอ่านออกเขียนได้จำกัดตัวอยู่ในกลุ่มชนชั้นสูง เมื่อมีการกระจายโอกาสและขยายการศึกษามากขึ้นประชาชนก็อ่านออกเขียนได้มากขึ้นซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุดหน้ามากขึ้น เรื่องสุดท้ายเรื่องภาษาวิบัติ ภาษาวิบัติหมายถึงการใช้ภาษาที่ทำให้ภาษายากจนลงหรือผิดเพี้ยนไปจากเดิมจนไม่สามารถสื่อความหมายได้ ความวิบัติทางภาษาอาจเกิดได้จากการออกเสียงคำผิดเพี้ยน การใช้คำและสำนวนไม่ถูกความหมายการใช้ถ้อยคำฟุ่มเฟือยการเรียบเรียงประโยคตามอย่างภาษาอังกฤษมากเกินไป และการใช้คำศัพท์ภาษาต่างประเทศเกินความจำเป็นเป็นต้น ตัวอย่างของการใช้ภาษาวิบัติในเรื่องของการออกเสียงผิดเพี้ยนเช่นในปัจจุบัน มีการออกเสียงรอเรือโดยไม่กระดกลิ้นหรือไม่ออกเสียงควบกล้ำเช่นคำว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก็ออกเสียงเป็นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นต้น นอกจากนี้ยังพบว่าวัยรุ่นในปัจจุบันนิยมออกเสียงตามอย่างภาษาอังกฤษ เช่นการลงเสียงตัวสะกดแม่กก ด้วยเสียงเค เช่นคำว่ารัก บางคนจะออกเสียงเป็นรักเป็นต้น ตัวอย่างของการใช้คำและสำนวนไม่ถูกความหมายเช่น ต้นไม้ล้มกีดกันทางจราจร คำว่ากีดกันมีความหมายว่ากันไม่ให้ทำได้โดยสะดวก ประโยคดังกล่าวจึงควรแก้ไขใหม่เป็นต้นไม้ล้มกีดขวางทางจราจรจึงจะถูกต้องเหมาะสมกว่า ในขณะที่คำว่ากีดกันควรใช้ในประโยคเช่น คุณพ่อของฝนกีดกันไม่ให้ฝนติดต่อกับวิทย์เพื่อนชายของเธอเป็นต้น ตัวอย่างของการใช้ถ้อยคำฟุ่มเฟือยเช่น อัตราการว่างงานในไตรมาสแรกของปีนี้ลดลงร้อยละ 2.5% คำว่าร้อยละและเปอร์เซ็นต์เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน ถ้าจะใช้ให้ถูกก็ควรเลือกใช้เพียงคำใดคำหนึ่งเท่านั้นเช่นอัตราการว่างงานในไตรมาสแรกของปีนี้ลดลงร้อยละ 2.5 หรืออัตราการว่างงานในไตรมาสแรกของปีนี้ลดลง 2.5% เป็นต้น ตัวอย่างของการเรียบเรียงประโยคตามอย่างภาษาอังกฤษ เช่นการเลียนแบบสำนวน passive voice ในภาษาอังกฤษ เช่นในประโยค เด็กนักเรียนถูกตีโดยคุณครู หรือเลียนแบบสำนวน interested in ในภาษาอังกฤษ เช่น ผมสนใจในดนตรีมากกว่าศิลปะ ประโยคดังกล่าว ถ้าใช้ถูกต้องควรแก้ไขเป็น คุณครูตีเด็กนักเรียน และผมสนใจดนตรีมากกว่าศิลปะ จึงจะถูกต้องตามหลักภาษาไทย ตัวอย่างของการใช้คำต่างประเทศมากเกินความจำเป็น เช่นประโยคว่า ปิดเทอมช่วงซัมเมอร์นี้ ที่บ้านมี plan ว่าจะไปเที่ยวยุโรปกันทั้งบ้าน ประโยคนี้มีการใช้คำต่างประเทศโดยไม่จำเป็นถึง 3 คำ คือคำว่าเทอม คำว่าซัมเมอร์ และคำว่า plan ซึ่งควรใช้คำว่าภาคการศึกษา ฤดูร้อน และแผน แทน ส่วนคำว่ายุโรปนั้นไม่ถือว่าเป็นการใช้คำภาษาต่างประเทศเกินความจำเป็น เพราะเป็นชื่อเฉพาะ ประโยคข้างต้น ถ้าจะใช้ให้ถูกต้องควรแก้ไขเป็น ช่วงปิดภาคการศึกษาในฤดูร้อนนี้ ที่บ้านวางแผนว่าจะไปเที่ยวยุโรปกันทั้งบ้าน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นประโยคที่ยืดยาวกว่า แต่ก็เป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุดนี้ภาษาไทยจะดำรงอยู่ในสังคมได้อีกนานเพียงใด ขึ้นอยู่กับคนไทยทุกคน หากคนไทยทุกคนมีความรักความหวงแหนในภาษาไทย มีความเอาใจใส่ในการใช้ภาษาให้มากขึ้น ภาษาไทยก็จะดำรงอยู่ และมีชีวิตสืบต่อไปอีกนานแสนนาน